อุมุหะกะ สุภุนะยะคะ
อะระหัง พุทโธ นะโม พุทธายะ นาคีนาคะ ลาโภ ลาภะ โภคาโภคะ นะมามิหัง ประสิทธิมัง อะระหังพุทโธ นะโม พุทธายะ มะ อะ อุ